สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นะคะ เรา training การผลิตอิฐบล็อกนาโนนะคะ สวัสดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะพ่นน้ำมันให้ทั่วนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่มีกาพ่นนะคะ สามารถใช้ผ้าคีริ้วฟองน้ำนะคะ จุ่มน้ำมันทาแบบให้ทั่วได้เลยค่ะ เนื่องจากวันนี้เราผลิตปริมาณมากนะคะ ต้องการความรวดเร็วนะคะ ใส่กาพ่นเลยนะคะพ่นเสร็จค่ะ จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบโมนะคะ โมหรือแม่พิมพ์อิฐบล็อกนาโนค่ะ ประกอบไปด้วยสองฝาแดงเหลืองแบบนี้นะคะ ปัจจุบันราคาขายปลีกอิฐบล็อกนาโน หกสิบห้า บาทนะคะ ทางสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์เราสนับสนุนนะคะ ให้ท่านนะคะ หล่ออิฐได้สร้างบ้านนาโนเองเป็นนะคะ สั่งโมที่เรานะคะ มีสอนผลิตฟรีค่ะ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อิฐบล็อกนาโนนะคะ อิฐนาโนสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นะคะ สามารถเรียนได้ทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ onsite แบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างการแต่งกายที่ถูกต้องนะคะ ใส่แว่นใส่แมสนะคะ กันละอองน้ำมัน งานในช่วงเช้าเราจะมีแค่นี้เองนะคะ ในการพ่นน้ำมันประกอบโมแล้ววางเรียงไว้ค่ะ บ่ายสองรถปูนจะมานะคะสำหรับท่านใดที่วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ตามมาได้เลยสำหรับอิฐบล็อกนาโนนะคะ เป็นบล็อกคอนกรีตอเนกประสงค์รูปทรงเลโก้แบบนี้ค่ะ มีเดือยเขี้ยวรอบตัวรูกลวงตรงกลางนะคะ สามารถเรียงก่อต่อกันขึ้นไปได้ง่าย สามารถนำไปก่อสร้างนะคะ ไม่ว่าจะทำบ่อก่อกำแพงแต่งสวนสร้างบ้านงานเฟอร์นิเจอร์ เคาน์เตอร์นะคะ โต๊ะเก้าอี้เตียงค่ะ ใครเคยใช้งานอิฐประสานนะคะ รูปแบบการทำงานคล้ายกันเลย สามารถเรียงก่อขึ้นมานะคะ เป็นผนัง เป็นรั้ว เป็นกำแพงอย่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราสร้างบ้านเราก็จะเหมือนนำกำแพงมาชนกันสี่ด้านนะคะ ไม่แทงเหล็กไม่กอกปูนเลย ก็สามารถตั้งได้ด้วยตัวมันเองค่ะ สูงประมาณ หนึ่งเมตรถึงเมตรห้าสิบนะคะ แต่ถ้าอยากแข็งแรงทนทานค่ะ สร้างบ้านนะคะ ขออนุญาตก่อสร้างเป็นบ้านปูนคสลค่ะ บ้านคอนกรีตนะคะ อายุการใช้งาน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีเนี่ย จะมีการเสริมเหล็กเกาะคอนกรีตในตำแหน่งที่ต้องการความแข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสา คาน วงกบ แล้วก็ทับหลังค่ะ ติดตามดูผลงานการสร้างบ้านได้นะคะ ตอนนี้มีหน้างานสองชั้นนะคะ ที่สมุทรปราการค่ะ ทางภาคใต้นิยมนำไปทำเป็นถ้ำนกนางแอ่นนะคะ มีทุกภาคทั่วไทยค่ะ ตัวแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้นะคะ อีสานและสุพรรณบุรีของเรานะคะ เป็นศูนย์เทรนนิ่งให้ความรู้ค่ะ ติดตามไลฟ์สดของเราได้นะคะ หรือไปตามช่องทางต่างๆนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มเลย ติดตามชมไลฟ์เรานะคะ แทรกสาระดีๆ เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการผลิตอิฐบล็อกนาโนค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการความประหยัดนะคะ ความคุ้มค่านะคะ หล่ออิฐเองได้ต้นทุนก้อนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ค่าคอนกรีตค่าปูนนะคะ หรือบางคนผสมมือนะคะ ก็ใช้ปูนปอร์ตแลนด์นะคะ หินทราย รอบหน้าเราจะผสมมือนะคะ โชว์ให้ดูนะคะ วันนี้สั่งจำนวนมากนะคะ จะเป็นปูนแผ่นมา หนึ่งคิวผลิตได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ก้อนนะคะ มือใหม่เริ่มต้นไม่จำเป็นต้องลงทุนโมเยอะนะคะ สิบ กว่าก้อนก็พอแล้วนะคะ หนึ่งอ่างเปใช้ปูนครึ่งลูก มีแม่แม่พิมพ์สักสิบกว่าอันเพียงพอแล้วค่ะ ทำสะสมไปเรื่อยๆนะคะ วันละสิบก้อน สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นะคะ บ้านเย็นบ้านต้านภัยพิบัติบ้านประหยัดพลังงานค่ะ อิฐบล็อกนาโนค่ะ จะเป็นอิฐบล็อกเลโก้นะคะ รูปทรงคอนทรงเลโก้แบบนี้นะคะ เป็นคอนกรีตล้วนทั้งก้อนเลย และจะเป็นไม้แบบให้เราในตัวนะคะ เนื่องจากว่ารูเขาต่อเนื่องทะลุถึงกันนะคะ ทำเสาเดี่ยวเสาคู่แทงเหล็กลงไปนะคะ แล้วก่อคอนกรีตได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้แบบได้เลยสำหรับท่านที่ต้องการเสานะคะ เสาปูนคอนกรีตหน้า แปด นิ้ว ยี่สิบ เซนแบบนี้นะคะ สูงประมาณ สองเมตร สองเมตรห้าสิบ สำหรับทำโรงรถเนี่ยจะคิดคำนวณแล้วต้นทุนถูกกว่าเหล็กนะคะ ปกติแล้วเสาเหล็กถ้าเราใช้เป็นแป๊บน้ำนะคะ สองนิ้ว สามนิ้ว ตัดแบ่งครึ่งนะคะ มีการทำแผ่นเพจใบค้ำนะคะ เป็นตีนเสา มีงานปูนทำตอหม้อนะคะ แทงเหล็กสกัดลงไป แต่ถ้าเราเป็นเสาอิฐนาโนค่ะ งานปูนอย่างเดียว แทงเหล็กเกาะคอนกรีตเข้าไปได้เลยนะคะ ราคาเสาต่อต้นจะอยู่แค่ประมาณพันเดียว ถูกกว่าเหล็กเท่าตัวนะคะ การก่อสร้างบ้านด้วยอิฐบล็อกนาโนค่ะ เราจะก่อขัดกันเป็นระบบ interlock นะคะ เป็นการหล่อคอนกรีตในที่แข็งแรงมากคอสลอได้บ้านระบบผนังรับแรงนะคะ แล้วก็ยังได้บ้านเย็นอีกด้วย สี่ระบบด้วยกันนะคะสำหรับใครที่จะสร้างบ้านด้วยอิฐบล็อกนาโนนะคะ เพียงแต่มีข้อจำกัดนะคะสำหรับอิฐบล็อกนาโนตัวนี้จะหนักมากนะคะ หนึ่งก้อนหนักถึง สิบห้ากิโล จะไม่ใช่พวกอิฐมวลเบานะจ๊ะ ไม่ใช่บล็อกช่องลม ตัวนี้เป็นอิฐก่อสร้างเลยค่ะ เน้นความแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้มาก หนึ่งก้อนรับน้ำหนักได้มากถึง สิบห้ากิโลนะคะ สามารถไป turn นะคะ รับน้ำหนักวางของต่างๆได้ หนุนหนีน้ำท่วมได้ วางแผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปได้นะคะ ไม่ว่าจะนำไปทำคอกม้านะคะ ที่ม้าชอบถีบกระทืบเนี่ย อิฐเราทนไหวแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกม้าแท่นพระฐานเสานะคะ หรือจะทำบ้านทรงกล่องด้านบนวางแผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูป ใช้อิฐบล็อกนาโนตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีมากค่ะ แต่หน้างานเราก็ต้องเหมาะสมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นดินอ่อนนะคะ เราจะไม่แนะนำนะคะ หรือท่านใดที่ต้องการใต้ถุนสูงโล่งโปร่งนะคะ จะไม่แนะนำอิฐนาโนตัวนี้ ถามว่าทำได้ไหมทำได้วิศวกรเราเก่งมากสามารถคำนวณได้แต่จะไม่ประหยัดนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ค่าวัสดุก็แพงค่าแรงก็ไม่ถูกนะคะ เราอยากให้ท่านได้ประหยัดและคุ้มค่าจริงๆสำหรับท่านใดที่เป็นดินเดิม ดินแข็งดินรับน้ำหนักได้ แปดถึงสิบ ตัน สามารถทำฐานแผ่นะคะ ไม่ต้องตอกเสาเข็มตรงนี้แหละที่จะประหยัดนะคะสำหรับการตอกเสาเข็มเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะต้องวางมัดจำให้กับร้านค้านะคะ เพื่อหล่อเสาเข็มมา แล้วเวลาตอกก็ต้องจ้างรถมาตอก ดันตอกหักก็ต้องเก็บไปทิ้งนะคะสำหรับอิฐบล็อกนาโนจะหมดปัญหาเรื่องการต้องตอกเสาเข็ม ใช้เป็นฐานแผ่ค่ะ ฐานรากกำแพง เพราะเราเหมือนเอากำแพงมาก่อชนกันสร้างบ้าน ต้นทุนจะถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วกว่านะคะ จะให้ดิน support ค่ะ เขาเรียกสร้าง on ground
นี่รับ
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บตะวันดูนะ ใช้เท้าอย่างนี้ ดันยันมันเข้าไป เดี๋ยวมันจะมีเขี้ยวล็อกลูก แม่พิมพ์อิฐบล็อกนาโนนะคะ ตอนนี้จัดจำหน่ายนะคะละพันเดียวเท่านั้นนะคะ พร้อมทั้งให้ความรู้คำแนะนำนะคะ ตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการก่อ หรือท่านใดนะคะ สะดวกมีเวลาว่างนะคะ อยากจะมาชมบ้านตัวอย่างมาได้เลยนะคะ เรามีบ้านตัวอย่างให้ชมถึงสามหน้างานด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้างานที่กำลังก่อสร้าง กำลังตกแต่งและแล้วเสร็จนะคะ หลังเล็กสุดถูกสุดใช้อิฐนาโนเพียงห้าร้อยก้อนค่ะ ได้ขนาดสี่คูณแปดนะคะ นำมาทำเสาคานและผนังบางส่วนนะคะ เป็นบ้านน้อยในสวนที่โคโคเท่า สุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้มีทำทางนะคะ ดังนั้นน่ะ เราวิ่งเลี่ยงเส้นนะคะ มาทางอยุธยานะคะ ถนนสามสามสุพรรณบุรี ป่าโมก จะผ่านหน้างานของเรานะคะ บ้านน้อยในสวน งบอยู่แค่แสนเดียวค่ะ อิฐร้อยก้อนนะคะ แล้วก็ค่าโครงหลังคาและค่าแรงนะคะ รายวัน สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องก่อหนี้นะคะ ทยอยสะสมผลิตอิฐเอาไว้ แล้วก็ไปเรียงก่อต่อเองนะคะ อารมณ์เหมือนทำบ้านดินอิฐประสานเลย ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการผลิตอิฐนาโนสะสมไว้ค่ะ ทนแดดทนฝนค่ะ วางตั้งภายนอกได้ใครมีโรงเรือนคือดีหน่อย พาเลทจะได้ไม่ผุแค่นั้นเองนะคะ แต่ตัวอิฐสามารถทนแดดทนฝนได้เพราะเป็นคอนกรีตล้วนค่ะ ทางสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์ของเรานะคะ มีสต็อกถึง สามพัน ก้อนนะคะ สามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้เลยนะคะ หรือทำรั้วทำกำแพงได้อ่อนแล้วเราก็มีหลากรุ่นหลายแบบด้วยนอกจากรุ่นก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะ เรายังมีรุ่นเรียบแบบนี้นะคะ สามารถนำไปทำทับหลังกำแพงค่ะ ทับหลังอาคารนะคะ เป็นท็อปหน้าของโต๊ะเก้าอี้ค่ะ รุ่นนี้จะทำให้เราประหยัดเวลาไม่ต้องจับเสียมนะคะ ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งขอบเยอะ สะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็ยังมีรุ่นฝังบล็อกไฟสำหรับท่านใดที่ไม่ถนัดในการใช้ใบเพชรนะคะ เจาะปูน เราก็สามารถฝังบล็อกไฟเข้าไปในแม่พิมพ์ตั้งแต่ตอนผลิตได้เลยนะคะ ซึ่งเทคนิคพวกนี้นะคะ เรามีสอนให้แต่เราอยากให้ทุกท่านได้ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ การที่เราได้ลงมือทำค่ะ ให้เวลากับมันมีสถานที่นะคะ จะเกิดประสบการณ์นะคะ ทำบ่อยๆเกิดความชำนาญนะคะ ผลิตเองได้ได้ต้นทุน ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดไม่สะดวกไม่มีสถานที่ไม่มีเวลาเรามีจัดจำหน่ายก้อนละ หกสิบห้า บาทนะคะ หนึ่งพาเลทมี หกสิบ ก้อน ห้าร้อย ก้อนต่อหนึ่งเที่ยวรถสิบล้อค่ะ ห้าร้อย ก้อนสร้างบ้านหลังเล็ก สี่คูณแปด ได้แล้วนะคะ ดูตัวอย่างได้เลยพิมพ์บ้านน้อยโคโคเท่านะคะ บ้านนาโนโคโคเท่า มีรายละเอียดนะคะว่าใช้เหล็กกี่เส้น ใช้ปูนกี่คิว ใช้อิฐกี่ก้อนให้นะคะ หรือท่านใดต้องการโมเดลต่างๆนะคะ ทางเรามีวิศวกรค่ะ ระดับสามัญวิศวกรโยธานะคะ ที่ออกแบบเซ็นแบบให้นะคะ ไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าระดับสามัญวิศวกรเนี่ยจะสูงกว่าระดับภาคีนะคะ ที่อยู่ตามอบต.ทั่วไป เป็นระดับอาจารย์แล้วนะคะ ออกแบบด้วยโปรแกรม Quick Nano ค่ะ ให้การก่อสร้างบ้านเป็นเรื่อง ควิกๆ ง่ายๆ เร็วๆ ค่ะ คำนวณได้เลยบ้านหนึ่งหลังใช้อิฐกี่ก้อนนะคะ และเราก็มาวางแผนคำนวณตังกันดูได้เลยว่าเราจะลงทุนดีไหม ฝันมีคำนวณไว้ให้สำหรับเซตเล็กนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ได้โมสิบอันเนี่ย ทำเพียงห้าร้อยก้อนคือคุ้มทุนแล้ว สำหรับท่านที่สนใจนะคะ อยากจะลองเรียน ลองเรียนรู้นะคะ ดูงานก่อนได้ฟรีเลยสำหรับสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นะคะ เปิดบ้านตัวอย่างให้ชม บ้านที่แล้วเสร็จเป็นห้องแถวให้เช่านะคะ อาคารใหญ่ค่ะ เป็นห้องแถวนาโนนะคะ สามห้อง มูลค่าก่อสร้างนะคะ ตึกละ ตึกละล้านได้สามห้อง สูงถึงหกเมตรนะคะ สามารถต่อชั้นลอยได้ แล้วก็บ้านจะเย็นมากค่ะ ต้านภัยพิบัติประหยัดพลังงาน เนื่องจากเป็นคอนกรีตนะคะ สามารถทนร้อนนะคะ ทนไฟได้ สองร้อย องศานาน สี่ ชั่วโมงค่ะ อิฐนาโนเคยทดสอบนะคะ ในการยิงกระสุนใส่อิฐไม่ว่าจะเป็น เก้า มิลลิเมตร สิบเอ็ด มิลลิเมตร หรือลูกซองเบอร์ สิบสอง นะคะ อิฐบล็อกนาโนของเราก็ต้านทานไหวนะคะ แกร่งด้วยที่ตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ แล้วเมื่อนำไปทำก่อสร้างอย่างถูกหลักวิศวกรรมนะคะ ก็จะได้บ้านที่แข็งแรงเย็นสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ อยากได้บ้านเย็นบ้านประหยัดพลังงานบ้านต้านภัยพิบัตินะคะ สร้างด้วยอิฐบล็อกนาโนตัวนี้ได้เลย มีรุ่นใหญ่มีรุ่นเล็กนะคะ รุ่นใหญ่จะมีขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ รุ่นเล็กจะเป็น ยี่สิบ เซนรอบตัวนะคะ ก่อขัดกันเป็น interlock แบบนี้เลย เดือยเขี้ยวรอบตัวนะคะ รูกวงตรงกลางใช้แทนไม้แบบ อันนี้คือรุ่นปลั๊กไฟที่บอกนะคะ รุ่นฝังบล็อกไฟเข้าไปข้างใน นอกจากนี้ใครได้แม่พิมพ์นะคะ ก็สามารถดัดแปลงสูตรเองได้มากมายหลากหลายนะคะ จะเป็นสูตรผสมเม็ดโฟมนะคะ สูตรผสมแกลบขี้เถ้า สามารถดัดแปลงได้หลากหลายนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นคอนกรีตปกติเนี่ย จะได้รับการรับรองนะคะ จากวิศวกรในการคำนวณได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเรามีผลทดสอบในเรื่องของการรับน้ำหนักได้มากถึง สิบห้า ตันต่อก้อน ตัวนี้จะมีผลในเรื่องของการนำไปคำนวณทางวิศวกรรมนะคะ แต่ถ้าเราไปใช้เป็นสูตรโฟมอย่างนี้ อ่านี่ ทางฝันก็มีทำเป็นสูตรโฟมเอาไว้นะคะ จะเป็นโฟมพ่นล้วน แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นผสมเม็ดโฟมทำให้น้ำหนักเบาลงนะคะ เหลือแค่ ห้า โลต่อก้อน พวกนี้การรับน้ำหนักก็จะสู้รุ่นคอนกรีตปกติไม่ได้นะคะ สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นะคะ พร้อมท้าพิสูจน์ทุกวันค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ดูหน้างานจริงเยี่ยมชมโรงงานค่ะ มาลองยกสินค้านะคะ มีตัวตนจริง มีสต็อกจริงนะคะ ออกบิลใบกำกับภาษีได้ทุกยอดการซื้อค่ะ เราเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ นอกจากอิฐบล็อกนาโนแล้วเรายังมีเหล็กสีนะคะ ปั๊มน้ำ ท่อ พี วี ซี ต่างๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมีงาน training ต่างๆ ในเรื่องของงานตกแต่งค่ะ พื้นคอนกรีตพิมพ์ลาย แล้วก็ทรายล้างรุ่นใหม่ ที่ใช้กาวอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะมีการเทอิฐบล็อกนาโนลงในแม่พิมพ์นะคะ เทคอนกรีตลงไปในแม่พิมพ์ เพื่อผลิตอิฐบล็อกนาโน ติดตามชมดูกันได้สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์ค่ะ อยู่อำเภอเมืองใกล้บขสหอคอยโลตัสค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นะคะ สี่แปดสามห้าแปดแปดเก้า หรือพิมพ์นะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ช่องของเรานะคะ มีไลฟ์สดเรื่อยๆ มีวิดีโอมากมายนะคะ เป็นร้อยคลิป มีข้อมูลติดต่อไว้ให้นะคะ นำความรู้และสาระดีๆเกี่ยวกับการก่อสร้างมาฝากกันเรื่อยๆนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์เม้นแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ